สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมร้านพระเครื่องดวงดีนะครับ ก็มี วัตถุมงคลนะครับ หลวงปู่มหาศิลามาแบ่งปันอีกเช่นเคยครับ มีวัตถุมงคลหลวงปู่มหาศิลามาแบ่งปันนะครับ วัตถุมงคลนะครับ เป็นกระตุดนะครับ กระตุดรุ่งเรืองเฟื่องฟูนะครับ หลวงปู่มหาศิลานะครับ ปีสองห้าห้าเจ็ดนะครับ จัดสร้างที่วัดพระธาตุหมื่นหินนะครับ นี่ครับ กระตุดรุ่งเรืองเฟื่องฟูนะครับ หลวงปู่มหาศิลาครับ จัดสร้างวัดพระธาตุหมื่นหินนะครับ ปีสองห้าห้าเจ็ดนะครับปีสองห้าห้าเจ็ดนะครับ ปีสองห้าเจ็ดจำนวน สองหมื่น ดอกครับ จำนวน สองหมื่น ดอกครับนี่ครับกระตุดเดิมๆเลยจากวัดเลย ทุกดอกก็ต้องมีหมายเลขนะครับ ทุกดอกก็ต้องมีหมายเลขแบบนี้นะครับนี่ครับ ทุกดอกหมายเลขโค้ดนะครับมันนี่หมายเลขหกสามเก้าสี่นะครับ ทุกดอกก็ต้องมีนะครับ ยิงเลเซอร์ไว้แบบนี้นะครับ กระตุดรุ่งเรืองเฟื่องฟูครับ แล้วมียันอักขระเลขยันนะครับ อยู่ด้านในนะครับ มีอักขระเลขยันอยู่ด้านในนะครับนะครับ มาแบ่งปันราคาเบาๆเลย มาแบ่งปันราคาเบาๆเลย ไม่ได้หวังกำไรอะไรเลย มาแบ่งปันให้เลยนะครับ มาแบ่งปันให้เลยนะครับนะครับ กระตุดรุ่งเรืองเฟื่องฟูนะครับ พุทธคุณรอบด้านนะครับ พุทธคุณรอบด้านนะครับค้าขายร่ำรวยนะครับ มีค้าขายร่ำรวยนะมีโชคมีลาภนะครับ รุ่งเรืองเฟื่องฟูนะครับ ค้าขายของดีนะขายของดิบขายของดีนะครับนี่ครับ ตามที่หลวงปู่ได้กล่าวไว้ครับนี่ครับมียันอักขระเลขยันอยู่ด้านในนะครับ มียันอักขระเลขยันอยู่ด้านในครับมีผมมีแบ่งแบ่งอยู่ประมาณสัก ยี่สิบดอกครับ มีแบ่งประมาณยี่สิบดอกครับ แล้วก็ทุกดอกครับจะต้องไปเป็นอย่างนี้ครับจะไปจะไปแบบแบบนี้นะครับ จะมี โปสเตอร์ของหลวงปู่นะครับ แล้วก็ คาถานะครับคาถากำกับนะครับคาถาการใช้กระตุดนะครับ คาถากำกับการใช้กระตุดนะครับนี่ครับ ไม่ควรพลาดนะครับ ของดีๆแบบนี้นะครับ ไม่ควรพลาดนะครับ ไม่ต้องไปเอาที่วัดให้ เสียค่าน้ำมันเป็นหมื่นนะครับ ไปวัดทีเสียเป็นหมื่นนะครับผมบอกได้เลยนะครับ ไปวัดทีเสียเป็นหมื่นนะครับ ค่าน้ำมันนะครับ จากบ้านผมไป เมื่อครั้งที่แล้วผมไปนี่ก็ โดนไปประมาณห้าพันนะถ้าจำไม่ผิดเนี่ย ห้าพันนะ โลสี่พันกว่าห้าพันเนี่ยนะครับ เดี๋ยวนี้ก็กำลังจะไปครับ สิ้นเดือนนี้กำหนดก็กำลังจะไปเพราะว่าได้คุยปรึกษากับแฟนแล้วว่า เดี๋ยวจะเอาเงินไปถวายให้หลวงปู่มหาศิลาครับ แฟนจะเอาเงินไปถวายให้หลวงปู่มหาศิลานะครับณตอนนี้นะครับเป็นจำนวนเงินห้าหมื่นครับ แฟนจะไปถวายให้หลวงปู่มหาศิลานะครับ ด้วยความรักและความศรัทธาในบารมีของหลวงปู่มหาศิลานะครับ ก็จะไปถวายให้หลวงปู่มหาศิลาห้าหมื่นบาทนะครับ ใครจะร่วมทำบุญก็ได้เลยนะครับ นี่ครับ กระตุดรุ่งเรืองเฟื่องฟูนะครับเป็นกระตุดที่น่าใช้มากนะครับหลวงปู่ได้ปลูกเสกอย่างดีนะครับ จัดสร้างเพียงสองร้อยสองสองหมื่นดอกครับจัดสร้างเพียงสองหมื่นดอกครับกระตุดรุ่งเรืองเฟื่องฟูครับปลูกเสกอย่างดีนะครับนี่ครับ กีเล็บดำขออนุญาตทันเล็บ นี่ครับ สวยเดิมเลยข้างในเป็นเหมือน ข้างในเป็นเป็นอักขระเลขยันต์นะครับข้างในเป็นอักขระเลขยันต์นะครับนี่ครับ กระตุดรุ่งเรืองเฟื่องฟูนะครับเป็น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 วัตถุมงคลอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่น่าใช้นะครับที่น่าใช้และน่าเก็บสะสมนะครับซึ่งมีราคา ไม่แพงนะครับเป็นราคาหลักร้อยนะครับเป็นราคาหลักร้อยที่ผมนำมาแบ่งปันนะครับ เป็นราคาหลักร้อยที่ผมนำมาแบ่งปันนะครับแล้วก็เป็น ของดีที่หลวงปู่ได้ปลูกเสกครับเป็นของดีที่ของที่หลวงปู่ได้ปลูกเสกและเป็นชื่อรุ่นที่ดีนะครับชื่อรุ่นที่ยอดเยี่ยมมากครับในในความรู้สึกของผมครับเป็นกระตุดรุ่งเรืองเฟื่องฟูครับทำอะไรก็กิจการก็รุ่งเรืองนะครับเฟื่องฟูไปด้วยเงินทองครับเฟื่องฟูไปด้วยเงินทองนะครับพุทธคุณรอบด้านตามที่หลวงปู่ได้กล่าวไว้นะครับเนี่ย ผมนำมาแบ่งปันไม่แพงนะครับ ผมนำมาแบ่งปันดอกละ สามร้อยห้าสิบบาทพอ เอาสามร้อยห้าสิบบาทพอครับ สามร้อยห้าสิบบาทนะครับ กระตุนเรื่องเรืองฟูฟูนะครับนี่เป็นลักษณะแบบนี้ครับมีเลขโค้ดนะครับต้องมีเลขโค้ดเท่านั้นนะครับ ครับ ต้องมีเลขโค้ดครับอันนี้หกสามเก้าห้า มีเลขโค้ดชัดเจนนะครับแต่สร้าง สองหมื่น ดอกครับมีเลขโค้ดชัดเจนครับจัดสร้าง สองหมื่น ดอกครับประกันของแท้ให้ตลอดชีพครับ ประกันของแท้ตลอดชีพครับหนึ่ง หนึ่งบาทหนึ่งอันนะครับจะจะแถม จะแบบนะครับจะแถมใบอาราธนาไปหนึ่งใบแบบไปแบบนี้นะครับสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ ใครอยากได้ครับสามร้อยห้าสิบบาทครับนี่แบบนี้นะครับชุดหนึ่งแบบนี้นะครับ เอาสามร้อยห้าสิบบาทพอครับ จะส่งฟรีทั่วประเทศครับมีบริการเก็บเงินปลายทางครับ สามร้อยห้าสิบบาทครับช่องทางการติดต่อนะครับ ศูนย์แปดสองนะครับศูนย์เจ็ดแปดหกเจ็ดสองศูนย์นะครับ ไอ ดี ไลน์ก็เช่นเดียวกันนะครับช่องทางการติดต่อศูนย์แปดสอง ศูนย์เจ็ดแปด หกเจ็ดสองศูนย์นะครับโอเคนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ